เป็นสองคุ้มอันนี้เป็นคุ้มบ้านฝากครับ
อ๋อ ปีละปีปีหนึ่งไม่ถึงแสนใช่ไหม
ไม่ไม่ครับ
แล้วถ้าสมมติว่าคนเป็นเจ้าภาพนี้ต้องถวายเท่าไหร่
ก็เป็นเจ้าภาพจองกฐินนี่
ถ้าจองกฐินเป็นเท่าไหร่
ก็อยู่ที่ประมาณ อย่างเช่นที่กสิมาเดี๋ยวดูรายละเอียดกับผู้ใหญ่ก่อนผมก็ไม่ได้จดมาด้วย
ว่าถ้าสมมติว่าถ้าจะเป็นไปได้ปีหน้าหนูอยากให้แม่หนูมาทำกองหนึ่งหนูหนูจะเอาหนูจะมีแค่สามหมื่นหนูจะจองไว้ก่อน
อย่างนี้โอ้ นี่ด้วยพี่ผู้ใหญ่มานี่
เออ เลย
ให้คุณแม่มาจองเป็นเจ้าภาพ
<laughs> ใช่
มาจากที่ไหนครับขอโทษ
มาจาก มาจากอำเภอ อำอำเภอสังขะ
อยู่สังขารนั่นแหละอยู่บ้านศาลา
โอ้บานสลาโอ้ที่มาเปิดโรงทานนี่บอก
จ้า
จ้า
จ้าคุณผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมคะอุ้ยทำไมสวยจังเลยผู้ใหญ่บ้านนี่สวัสดีค่ะ
จ้า
นี่ถ้าถ้าเราจะเป็นเจ้าภาพกฐินนี่มันจะต้องงบประมาณเท่าไหร่จ๊ะ สามหมื่นเป็นได้ไหมปีหน้าเนี่ย
ได้เนาะผู้ใหญ่ว่า
พอแต่เป็นได้แหละเนาะหลวงพ่อ
ได้อาจารย์
ได้
นี่ฉันอยากให้แม่ฉันเป็นน่ะ
จำได้ อาตมาไม่ได้เน้นปัจจัยอาตมาเน้นเน้นเน้นผ้าเฉยๆได้
เออ ถ้าอย่างนั้นโยมมีผ้ามีอะไรด้วยแต่ว่าโยมขอถวายสามหมื่นปีหน้าหนูจะพาแม่มาเด้อ
ได้ได้ได้ ได้ได้
จ้า
ก็อาจารย์ก็กำหนดวันได้เลย
ค่ะ
อาจารย์มายังไงนี่ทำไมถึงมาไกลเลย
ไปทอด กฐินอยู่บ้านน้องแวง
ไปทอดกฐินอยู่บ้านน้องเวงแล้วก็เขาสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่แล้วก็ทำพิธีเบิกพระเนตรเจ้าคุณศรีนะ
ว่าแล้วว่ามอง มองดูเหมือนอาจารย์ยโสเลย
เอออ๋ออ๋อเคยรู้กันแล้ว
ผมเคยเห็นในเฟซอยู่นะแต่ว่า
ไม่ อาตมา จบที่มจรสุรินทร์ก็อาจารย์เคยเคยเป็นวิทยากรสอนพิเศษอยู่ตอนสมัยที่อาจารย์เรียน
ไม่รู้นะท่านพักโยมเองนะ
ฮัลโหล
ถ้างั้นลดเหลืออยู่สองหมื่นห้าไป
ฮะ
กันเองกันเอง
คุณก้อนกระดาษเด้ผู้ใดเอาเอาไปเอาลงดูเอาลงดู
สาธุมาถึงบุญกฐินแล้วก็ขอได้ทำบุญกฐินเด้อกับท่านผู้ใหญ่บ้านเด้อโอ้ยผู้ใหญ่บ้าน
คุณก้อนอยู่หันเลยเห็นเห็นมีคนจับ
ผู้นำชุมชนมารับเงินของฉันเนาะ
เพราะว่าบ้านเลยเออ
ค่ะผู้ใหญ่บ้านอะไรสวยแท้
ที่อะไรเนาะ
คุณแม่มาอนุโมทนา
แม่
อาจารย์ ชื่อเรียงนามอาจารย์เนาะเนาะ
ค่ะ
เอาไว้อยู่หันเบิดแล้วเอาไว้อยู่หันเบิดเลยไว้อยู่หันเบิดเลย
คุณแม่มาอนุโมทนากับผู้ใหญ่บ้าน
เขียนเขียนใส่ซองก็ได้ ไม่ก็เขียนใส่ซองด้วย พริกก็ได้เออ
เออก็ได้อาจารย์เนาะ
เดี๋ยวเราก็เอาไปใส่สูตร
เพราะว่า
ก็ในนามตัวแทน เจ้าวาดวัดป่าปทุมวันก็ขอโมทนาบุญกับท่านอาจารย์ yasothara อาจารย์มจรจังหวัดสุรินทร์ได้จองเป็นเจ้าภาพกฐินในปีหน้าล่วงหน้าในยอด
โอ้ยสาธุ
ที่ ยังไม่ได้แจ้งแต่ว่าก็ท่านได้จองเป็นเจ้าภาพกฐินใน
โมทนาสาธุ ยายอดจันด้วยหนึ่งร้อยบาท
สำนักสงฆ์ของวัดเราก็ขออนุโมทนาบุญกับท่านอาจารย์ yasothara
ยายอดจันด้วยหนึ่งร้อยบา
จา มจรจังหวัดสุรินทร์หรือว่ามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
อันนั้นเจ้าเรียกให้ไหม
ชื่อ
จังหวัดสุรินทร์ที่
โอ้เนี่ยก็ยอดจันทร์
อาตมาได้เคยศึกษาอยู่
ยอดจันทร์
ก็ขอโมทนาบุญอย่างยิ่งกับท่านอาจารย์ yasothara
อันนั้นเจ้าเรียกให้ ใครก็จะว่าลงทานหนึ่งยายนวลตัว
ขออนุโมทนาสาธุ
สมศักดิ์
ฮะ
ค่ะ
ชื่ออะไรสมศักดิ์
สมศักดิ์นะ
ประเดิมอยู่ที่สามหมื่นบางทีอาจจะได้เกินเป็นห้า
ศักดิ์ยอดจันทร์
ไม่
ไปอะไรไป
ผู้ใหญ่เตี้ยคน
ไม่เป็นไร
นะ
นี้แหละ
อาจารย์ไม่เป็นไร
ค่ะ
สมศักดิ์ยอดจันทร์มั้งโอสุสลา
ก็ตามกำลังศรัทธาแหละเพราะว่า
ค่ะ
ให้บุษ
เพราะว่า
ให้แม่เท่าทวดนะ
ยอดจันทร์นะ
อาตมา
ยอดจันทร์
เป็นสำนักสงฆ์
เอ
แล้วก็มันไม่ใช่ว่าถูกต้องเนาะ
ให้ก็ใส่จมูกอ่ะใน
อืมอืม
ทีนี้เวลาเจ้าภาพมาเจอ
นามสกุลอนาถแม่นะนามสกุล
อ๋อแม่
มันเราอยาก
พอมาเจอมา
อ๋อ
ช่วย
เห็นปุ๊บ
แม่เท่าอนัท
มันเราเห็นเราอยากช่วย
พอมาเห็นปุ๊บก็บอกว่าลดหย่อนภาษีไม่ได้
จ้า ให้แม่เท่าทวดเรา
เออ
อ๋อให้
เขา
อ๋อ
ไปไปจะมองนามสกุล
ก็ถอย
เออเออ
ยอดจันทร์
อาตมา
เขาไม่
แต่โยมไม่
ก็เลย
ลงทานนะใส่แล้วบ่นะ
เอาอะไรทั้งสิ้นโยมไม่เอาอะไรเลย
กมแน่ก
<laughs>
ทำลงทานน้ำ
มทนาโนนึกเราเองลงทาน
ก็ถ้างั้นโยมก็
กมแล้วก็จะวาย
อาจารย์กำหนด
ทำ
ให้โยเกมาแล้วเนาะ
มา ว่าเออเอาวันนั้นวันนั้นได้ไหมยังไงแบบไหนแบบ
ใส่สมุด
เอาเอาอย่างนี้
ไหนอะไรยังไง
อาจารย์
แม่ด้วย
พอดีอาตมาได้ปรึกษากับโยมบางส่วน
ถ่ายวิดีโอไว้ด้วยนะ
จ้า
แล้วว่าจะจัดแบบนี้
เป็นสามัคคีนี่
เป็นสามัคคีนั่นแหละแต่ว่า
เออเออ
ชาติใดก็ให้ได้เป็นพี่เป็นน้องกันอีกเด้
คือออกพรรษา ออกพรรษาเสร็จ
อบุญ
ตักบาตรเทโวตักบาตรเทโวเสร็จว่าจะจัดบุญพระเวท
เออ
บุญพระเวทเสร็จก็จะต่อด้วยกฐินเลย
เอา
คือติดกันเลยแบบภายในสามสี่วันสี่วันสี่วันห้าวัน
อืมอืมอืม
จะเอาติดกันเลยแต่ว่ายังไม่ได้ปรึกษายังไม่ได้ประชุมชาวบ้านว่าจะจัดบุญพระเวทเพราะว่าบุญบุญพระเวทเนี่ยมันต้องเตรียมเตรียมสิ่งของเยอะ
อ่าอ่า
แล้วก็ที่บ้านไม่เคยจัดญาติโยมจะไม่เข้าใจแต่ว่าต้อง ต้องประชุมชาวบ้านก่อน
ค่ะ
ถ้าอย่างงานนี้อย่างนั้นแล้วอาตมาขอ เบอร์โทรโยมจะได้แจ้งว่าวันนี้อาจารย์พอที่จะมาได้ไหม
ค่ะ ของโยมโยมจะเป็นเจ้าภาพมาจากทางทางนู้นให้แม่โยมเป็นเจ้าภาพแล้วส่วนทางนี้บางทีผู้ใหญ่บ้านก็อาจจะถูกลอตเตอรี่เนาะอุ๊ยฉันเป็นด้วยคนนั้นมาอุ๊ยฉันเป็นด้วยอย่างนี้นะ
อ่า แล้วแล้วแล้ว อาจารย์อาจารย์ก็ชวนอาจารย์นั้นมาด้วยก็ได้ตัวอาจารย์อะไรนะ
อาจารย์ไหน
นี่คู่หูอาจารย์นะ
อาจารย์ไหนคะคู่หูดิฉันน่ะมัน
นี่อยู่บ้านนี้นะบ้านอะไร สกาดในแถวสกาดนะแถวกระเทียมนี่
อาจารย์ไหนวะ
อะไร จายานะสิริยา
ที่เราไป วัด
สุริยา
สุริยานะ
อ๋อเอาเออเออ
สัทธารามน่าจะเห็นแกด้วย
ก็ชวนชวนคู่หูมาก็ได้ตัว
เขาเป็นอาจารย์อยู่
เอาขอขอเบอร์อาจารย์หน่อย
ค่ะศูนย์
เดี๋ยวจะไปพิจารณา